สุมเข้ามาในกลางใจอิสราเอลยิ่งความโกรธยิ่งมากขึ้น ดูสิได้ทำยังไง
ไอ้ยัน เฮ้ย
เขาว่ามีเพื่อนดีเป็นสีแก่ตัว
ใช่ถูกต้อง
มีเพื่อนชั่วชีวิตจะมีสีอัปรี คือมึง
นี่ไปดูนะ นี่ไปดูหนังเรื่องเหี้ยอะไรมาเนี่ย
ไอ้นาย
ขยันแพร่มซะเหลือเกิน นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นมากูฟังสิ
ต้องให้กูเล่าอีกแล้ว
อ่ะกูกูจะไปกูยังไม่รู้เรื่องเลย
มึงถามแม่แม่ที่ยังไม่ได้กลับบ้านสิ
แม่คนไหนแม่คนที่กลับไปแล้วเรื่องคนที่อยู่
มึงถามแม่คนที่ถือเสื่อกลับบ้านเนี่ยมึงลองถามที่มึงลองไปถาม
อย่าไปอย่าไปถามเขาปล่อยเขากลับไปลูกเขารอนานแล้ว เอาคนที่อยู่เนี่ยถามใคร
ไม่ต้องถามใครอะถามกูเนี่ยแหละ
รีบเล่นจะเหลือแต่เก้าอี้แล้วเร็วๆใครเมา
มึงเมา มึงเมาแล้วมึงก็ไปบอกเจ้า
ใครบอก
ว่ามีของดีอยู่ในห้องพระทั้งที่ก่อนหน้าที่จะเข้าไปเนี่ยกูบอกว่าอย่าไปบอกใครนะเมียกูอยู่ในห้องพระ
ใครบอก ใครบอกมึงว่ากูบอก
มึงไงบอกกู
กูไม่เชื่อหรอก
มึงไม่เชื่อได้ไง
ใครบอกมึง
ไม่เชื่อถามก็ดูสิ
ไม่ถามกันได้ยังไงวันนั้นคุณนั่งกินเหล้าอยู่กับเจ้า
ก็ใช่ไง
แล้วเมียมึงแอบอยู่ในห้อง
แกในห้อง
แล้วใครบอกว่ากูพูดว่าเมียมึงอยู่ในห้อง
ก็มึงไงบอก
กูไม่เชื่อหรอก กูจะเชื่อมึงได้ยังไง
ก็มึงก็มึงต้องเชื่อกูดิกูเป็นคนบอกมึงอยู่นี่
อ้าวไอ้เหี้ยแต่มึงใส่ร้ายกูล่ะนี่กูก็ผิดจำเลยกูเป็นโจร
กูไม่ได้ใส่ร้าย
กูโดนใส่ร้าย กูโดนคดีความติดคุกหัวโต
และเจ้าจะรู้ได้ยังไง
เขาอาจจะมีนิมิตฝัน
กูไม่เชื่อมึงหรอก
ก็ไม่น่าจะใช่เลย แสดงว่ากูเมาขาดสติ
มึงเมาขาดสติไอ้นายกูจะบอกให้
กูยอมรับก็ได้
แล้วหัวมึงทำไมไปลอยไปลอยส้นตีนอะไรเนี่ย
ไปลอยเลย
ลอยมันมันมีรูปตีนอยู่บนหัว
เจ้าถีบกูไงตอนกูเมากูจำไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้
มึงฟังให้ดีนะ
ทำไม
เรื่องนี้กูเป็นคนก่อกูต้องเป็นคนจัดการ
เฮ้ย
กูจะปล่อยมึงออกจากคุกไปซะ
เพื่อน
มีข้อแม้
มึงต้องตายนะ
กูยอมตายเพื่อมึง
ไอ้นาย
เจ้าเขาไม่กล้าฆ่ากูหรอกเพราะกูกำความลับเจ้าไว้เยอะ มึงกลับไปหาเมียมึงรีบพาอุสาออกไปจากเมืองนี้ซะส่วนเรื่องทุกเรื่องกูจะเป็นคนรับผิดชอบเอง
จัดการนะนะเดี๋ยวตามกูมามึงตามกูมาด้วย
ใช่ โชคดี
เมื่อรู้ว่าตัวเองผิดต้องแก้ปัญหาให้เพื่อน ให้เพื่อนไปช่วยหนีออกไปซะ
สา
พี่อารยัน
อะไรยัง
พี่มาได้ยังไงอะจ๊ะ
ไอ้นายมันปล่อยพี่มาให้พาอุตสาหหนีไปเราอย่าอยู่เลยเราไปกันเถอะ
ไอ้ยัน
นี่เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยยัน
อะไร
เดี๋ยวมึงต้องเดินทางไกลเอาไปกระท่อมไปกินก่อน
เออ
มึงเอาไปกินระหว่างทาง
เพื่อน
เริ่มเพลียเริ่มล้าเคี้ยวสองใบเดินต่อได้สบาย
โง่ใครมาเนี่ย
ของใครไม่รู้วางข้างฉากหยิบแม่งมาก่อน
ไอ้บ้า
เฮ้ยมึงยังไม่ไปเหรอ
เออยังไม่ไป
เมื่อกี้กูเดินมากูเห็นองค์อิสราเอลจะเสด็จถึงวังแล้วเนี่ย
โลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอน
นั่นไงกูบอกแล้ว ไปแอบไปแอบอยู่ข้างหลังเลย
ยิ่งหลายใจร้อนหยอกย้อนกันเพียง
ไปแอบหลังห้องกระจกพระองค์ท่านก่อน
เป็นปลอกหลอกลวงกันเวียนวน
เรื่องแล้ว
ฉันจึงเบื่อคนมารักเราสุขสำราญอ้าวฉันมีฟ้าเป็นมุ้ง ฉันมียุงเป็นเพื่อน
นั่งเฉยสิอย่ามีพิรุธสิมีพิรุธพระองค์ท่านจับได้นั่งแบบเออแล้วแบบว่าแบบว่าเหมือนเราไม่เก่งเรา
เออ
ยิ้มแบบยิ้มไว้ก่อนนะยิ้มไว้อะอย่าอย่าไปเก่งเพราะถ้าเก่งเจ้าเขาจะรู้นะว่าเรามีพิรุธทีนี้
ไอ้นาย
พอมีพิรุธเจ้าจะจับได้เข้าใจป่ะยิ้ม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 เออเออยิ้มอย่างนั้นแหละเออ
วู้ วู้
ว้าว ใครมากู่หน้าบ้านว้าว
ไอ้นายโย โยไอ้
ถอยหัวมาพระองค์ท่าน
ไอ้เพื่อนกู
มาไงเนี่ยเฮ้ยอย่าไปทำมีพิรุธสินั่งให้มันเดียวอย่าไปยิ้มแบบว่ายิ้มเต็มใจอ่ะแต่เราคิดว่าเออเหมือนเหมือนเราแบบกุ้มใจนิดๆแต่ว่าเราไม่ไม่ได้กุ้มใจมากแต่เราก็มีความสุขข้างในอ่ะเข้าใจป่ะนะครับเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเดี๋ยวจะเดี๋ยวมีพิรุธด้วยพระองค์ท่านจับได้มาพระองค์ท่าน
เออ
ของฉันมาแล้ว ว้ายเอาเดี๋ยวมึงจะไปมึงจะไปทำหน้าอย่างนั้นสิมันเป็นหน้าตลกเดี๋ยวเจ้าเห็นเจ้าขำตายเลยนะต้องทำหน้าธรรมดาหนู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 แววแววตาแข็งไปต้องบอกว่าตาแบบลีลีเซ็กซี่หน่อยเซ็กซี่เออตาลีลีเลยเออเออแล้วก็ยิ้มมุมปากยิ้มมุมปากเลยเออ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 อย่างนั้นเลยอย่างนั้นแหละดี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 เออเออเอออย่าอย่าอย่าลกอย่าลกเดี๋ยวเจ้ารู้จะจับได้นะตายนะ
ง่ายนะปุ๊บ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 
พระองค์ท่านเสด็จ
เออ
ว้าย
แหมกูไม่ได้ลกมึงอะลน
ไอ้นาย
พี่นั่นแหละมีพิรุธตัวมีพิรุธเลย
กลัวหนูตายกันนะที่
โอ้โห
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อะไรเอายังไง
เดี๋ยวเย็นนะเย็นเย็นอยู่ดีๆเออเออเออนั่นแหละเอางูเขียวพันคอเล่นไปก่อน
สภาพ
พระองค์ท่าน
เออ
ถอยพระองค์พระเจ้าค่ะ
เฮ้ยนาย
มามามาทำไมสภาพนี้เลยเนี่ย
วันนี้
เดี๋ยวทหารเขาเห็นมันจะดูไม่งามนะ
กูจะยัดเยียดความเป็นผัว
โอ้โหยัดเยียดเลยเหรอแล้วเมาแป๋ขนาดนี้มันไหวหรือไงพระองค์ท่าน
นี่กูจะยอดอยู่แล้วเฮ้ย
กลับไปกลับไปกันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุตส่าห์เขาไม่พร้อมนะ
ดูกูหล่อยังวะ
มันหล่อแต่มันยังหล่อไม่เสร็จดีพระองค์ท่านทำ
เฮ้ยเอาดีๆดิ
มัน รอรอรอ
กูไม่เชื่อมึง
เอาแล้วถามทำไมนะ
กูตัวกูมาข้างฝั่งแป๊บนึง ว่าตรงนั้นกระจกวะ
ไปไหน
โอ้แน่
โองไปไหนแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเฮ้ยมึงไม่ดูแลเจ้าแล้ว
เอาพี่อะไรกันอยู่ไหน
ไอ้ยันมันอยู่หลังกระจกนะ
อุ้ยตายแล้วพี่ ไปเร็วสิ
เอาไปสิ
ตื่นยังเนี่ย
ไปดูมันทีเร็วเร็ว ตายแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ
พระองค์ท่าน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยัน
โอ้ย
ทำดีๆนะ
ของเก่าไม่ว่าเว้ย
โอ้เก่ามากเลย โอ้ ยันทำดีๆไอ้ยันทำดีๆ
แค่นี้
ทำดีๆไอ้ยันทำดีๆมึงทำดีๆเดี๋ยวเจ้าจับได้ ทำดีๆ เออตามไปตามไปอย่าแข็งอย่าแข็งเอออย่าแข็งอย่าแข็ง
หน้าตามมามัวมัวไงวะ กระจกมันมัวมัวว่ะ
กระจกมัว
มองไม่ชัดเลยอ่ะ
เราก็ต้องทำความสะอาดกระจก
ฮะ
โดยการใช้ลมหายใจของเราเป่าที่กระจกฮ่าแล้วมันจะมีควันมันจะเป็นไอพอไอแล้วก็เอามือเช็ดด้วยพระองค์ท่าน
เออ กูดู YouTube เนี่ยเขาเห็นแบบเนี้ย
อยู่อยู่ยูทูบยูทูบ
แล้วที่มันเช็ดๆใช่ไหม
ไอ้เหี้ยแดกเหล้าลิ้นพันเรียกยูทูบแล้ว พระองค์ท่านเชิญเชิญเชิญเร็วๆพระองค์ท่านไอ้ยันทำระวังระวัง
เออ
เฮ้ยพระองค์ท่านเป็นไรพระองค์ เป็นอะไร เป็นอะไร
เออที่กู กูกินเหล้ากูไม่ได้กินขี้เนี่ย
แม่
เห็นวะ
ไม่ใช่สิ มันมันเป็นแรงปะทะจากกระจกพระองค์ท่านต้องทำดีๆ
ดูเช็ดกระจกก่อน
อ่า เช็ดเช็ดพระองค์ท่าน เออถูถูให้ทั่วพระองค์ท่านนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ เออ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 ถูไปถูไปนั่นแหละดีเออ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 เฮ้ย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 อะไรอะไรมีอะไร
กูเห็น มือไอ้กระจกมันค้างไงวะ
อะไรมันค้างอะไรเราไม่ได้ค้างหันไปดูนั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ย
เนี่ยเมาบอกแล้วอย่ากินเหล้าเห็นไหมพอกินเหล้าตาลายเห็นไหม
โอ้ยที่กู กูกินอะไรวะน้ำจันยี่ห้ออะไรวะ
ก็ไปกินเหล้าต้มมันก็เมาสิ
ของท่าน
อ่า พวกไอ้ยันทำดีไอ้ยันทำดีๆ มึงเฮ้ยเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไร อะไร
ผีจก
มีที่ไหนผีกระจก
ผู้มานอกจกเลย
แล้วไอ้เหี้ยเนี่ยก็ไปดูเลยเลยกระจก ปวดพลาดไปมึงนี่
ไม่ดูที่ยี่ห้ออะไรวะ
มันเล่ามาเล่าต้มก็บอกแล้วอย่าไปกินเยอะ แล้วขยันส่องซะด้วยนะ
พี่ระยัน ระวังนะ
เออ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  เออเออเออ เออ
เหมือนกูอ่ะ
เห็นอะไรแล้วเขายืนอยู่ด้วยกันเนี่ย
มันแลบลิ้นกูด้วยกูมันหลุดไม่แลบแล้วอ่ะ
เอาพระองค์ท่านเขาแลบลิ้นเมื่อกี้มันก็แลบตามอยู่แล้วไง เอออย่าอย่า ชก นี่ การยิงยาวปากกระเป๋ายิงชก อะไรอะไร อะไร ตาฝาดตาฝาดตาฝาดแล้วเนี่ยกลับไปกลับไปห้องก่อนไปกลับไปนอนก่อน
จูสิจู
โดนโจรโจรโอเค ไหวไหมเนี่ยกลับไปนอนไหม
ตามกูตามตามตามฝาดไป
เมาเมามากใช่ไหมคะ
เฮ้ย
เมามากนะ
ยังไม่รอเลยว่ะ
ไม่หรอทำไง
แป้งแป้งแป้งให้หน้ากูขาวหน่อย
อ๋อผัดหน้าอ๋อได้เลยเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
อือ
เฮ้ยเอาแป้งให้พระองค์ท่านดิ
จะมาแต่งตัวอะไรตอนนี้
เอาแป้งมาดิ
เออบับบี้บาวบับบี้แบลอ่ะ
พระองค์ท่าน
แป้งมาดิแป้งมาดิ
กลับตำหนักไปเถอะไหมคะ
พระองค์ท่านมอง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 ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ้
เออยิ้มยิ้มส่งยิ้มลอยหวานเออส่งยิ้มให้มันหน่อย
หน้าหมองหน้ามอง
มองไหมมองไหม
มอง
นี่กะวันนี้นี่คือกะเอาแบบให้เป็นผัวให้ได้เลยเหรอ
กูจะ จัดหนักหนักสักสิบที
โอ้โหบอกท่านอีกต้องจะบ้า
เออเออนี่แหละนี่แหละนี่แหละ
บ้ากามมันใหญ่ให้เจ้า
อ่า
ทาเลยมึงทาเลย เออเดี๋ยวเขาก็ทามึงเชื่อกูสิน
เออั่
นแหละ
ดูนะ
ทาดิเออทาเลย
ดูจบเลยเนี่ย
มีตรงกระจกเออมันทาแล้ว
เฮ้ยกูยังไม่ติดตาเลย
ลงทำไม มึง ทาดิทา ก็ทาเหมือนกันเนี่ยเมื่อกี้ตกใจอะไร
ตากูฝ่าเลยวะ
เออ บ้าเปล่าตาไม่ใช่มะขามเทศมาฝาดได้ไง เป็นไงผิวๆไปก่อนเอาไปก่อนไปเปิดไปก่อน
เอ้ย ไอ้เหี้ยนี่หลับแล้วเนี่ย
เวลาเวลาวันนี้จ้างมาจับเหล็ก
อี
อีเป็นไงเป็นไง
หิว
มึงไม่แดกมาจากกับห้องของพระองค์ท่าน มันเรียกนู่นเรียกนี่เดี๋ยวเอาแป้งเดี๋ยวเอาอะไรที่เอานักหนาเนี่ย
กูต้องเติมพลังเอากล้วยมาให้กูกล้วย
กินกล้วย
มันมีพลังงานเยอะเพราะว่ากูต้อง
ลองเนี่ย
จัดหนักวันนี้มึงเอากล้วยมา
ไม่เรื่องเยอะจังพระเจ้าเนี่ย
พระองค์ท่าน
อ่ะ
เอากลับไปที่
เอาเอาไป ลงท่าน
อ่ะ
รับสักทีรับสักที ที่ผายนี่ก็ห่วงลำเจ้าเขาลำเหนื่อยละ
เออ ยังไงวะ
อะไรอะ
ฮะ
อะไรอะอ้า
อ๋อเสียง
ต้องฉันทำ
เสียงชูชกนี่เหรอ
จู่จู่ชกไหนแล้วพระองค์ท่านไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กู
ก็กล้วยไงเล่า
ดูเมื่อกี้เห็นกล้วยมันทำไมมันสั้นกูยาวเนี่ย
ก็ดูสิมันสั้นหรือยาวดูสินั่นไง
แน่ไงดูเนี่ย
มันก็เท่ากันเมาแล้วเนี่ยนี่ไม่ไหวแล้วนะนี่เป็นผงอุตสาหมาแล้วนะนี่ตาลายแล้ว
เอากลับไปเถอะ
เออมันไม่ไหวแล้วเนี่ยลุงท่านอ่ะ
บอกบอกบอก
เอาปอกสิ ปอกเลยปอกปอกเลยปอกเอออย่าช้าเดี๋ยวเจ้าเขาเห็น เออนั่นแหละปอกเลยพงท่านปอกเลยนะ
ทำไงวะ
การปอกกล้วยเนี่ยมันกินจะได้กินง่ายๆปอกให้มันถึงโคนไปเลย
กูไม่เคยทำนางหนมทำให้กูหลอดเลยเนี่ย
เออ เออเอาเอาลองปอกดูนะไอ้นั่นปอกเฮ้ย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 
กูยังไม่ได้ถอกเลย
ยังไม่ปอกไอ้เหี้ย
กูยังไม่ได้
ถอกพ่อมึงสิ
โอ้ยไอ้เหี้ยพระเอกพูดถอก
เห็นไหมมันก็ยังไม่ได้ปอก
เออ
ไหนทำไมมาสอนดิ
ก็ปอกจริงๆเนี่ยก็แกะหัวเนี่ยบีบลงไปเดี๋ยวบีให้หน่อยบีให้หน่อยบีให้หน่อย
อ่านั่นนะ
เนี่ยแค่นี้ก็ปอกง่ายแล้ว หงท่านทรงพระปอกได้เลย การปอกกล้วยเนี่ย มันต้อง สูงสูงหน่อยทีละ
เฮ้ย
ปอกกล้วยมันต้องปอกให้เป็นปอกเดี๋ยวมันก็จะหักอะสูงสูงหน่อยทีละ
แต่คนถนัดไม่เหมือนกันเว้ย
ไม่ได้ถนัดหรอก
มัน
กูว่ามึงอยากมีเท่านี้มากกว่า สูงสูงไว้ มึงมีปมเงี้ย ดูไอ้เหี้ยวางทั้งพี่ทั้งน้องคือไอ้ปมทั้งคู่ กูว่าพ่อมึงก็คงอยากปอกเหมือนมึงอะกูดูแล้ว พ่อมึงนั่งดูเหมือนอยากปอกด้วย ถ้ากูมีตังค์สักแสนสองกูจะพาครอบครัวมึงไปทำใหม่ให้หมดเลย เออรอเหี้ย มันไม่พอใจ
นะ
จะกินหรือยังล่ะกินสักที
นะ
กินสักทีกินสักที
เออ
เออกินเลยกินกินกินอ่ายังดิดูเขากินมึงชิบหายเขายังไม่ทันกัดเลย วดพลาดเข้าไปหิวเรื่องไงล่ะ กินกินมาท่านกินเลยอ่ายังดิยังเขายังไม่ได้กัดเลย
ไอ้ฮันไอ้นั่นเขาก็ไม่กินสักที
เออจะมาแข่งมาใจเออมีอย่างนั้นได้ไงวะ อ่ากินพวกท่านกินเลยเออเขากินแล้วไปตลกแล้วมึงอะ
อ้าว
ตะกะตะกะเออกินพวกท่านดีมากอ่า
เออ
เป็นไงอร่อยไหม
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อร่อยไหมล่ะ
ตั้งตั้งสติตั้งสติ
ตั้งสติก่อนนะเออดีมากเลยเออไอ้นั่นกัดแล้ว
เออ ผีกล้วยอีกแล้ว
ผีกล้วยไหนล่ะ ดูเนี่ยเห็นไหม มันก็ยังอยู่
แน่ พรุ่งนี้มึงมาลดน้ำตกมันด้วยนะ อีห่มผ้าขาวแล้วเนี่ย
ผมนอนรอเดี๋ยวลูกหลานมารับ แน่แน่เออดูสิ
กล้วยหล่น
เฮ้ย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 อะไรแล้ว อ่า นี่มันยังอยู่เห็นไหมยังอยู่
กูต้องดูกระจกดูไว้
เออ
เพราะมันจะได้เห็นองศามันจะเข้าปากกูได้
อ่า กินสิ ยันกินสิ
เออ
ยัน มึงกินสิยัน
กินเจ๊
ไอ้ยัน กินสิไอ้ยัน กินสิ
เออ
อะไร
มันลวก
มันล่วงกันเรื่องของมันมึงก็กินไปสิ
สกปรกแบคทีเรียเยอะมากเลย
โอ้ย เดี๋ยวเจ้าเขาก็จับได้ เรื่องเยอะจริงไอ้เหี้ย เอ้า กูฆ่าไปทีเดียวแล้ว กูยอมตายแทนมึงกินซะเพื่อน อะไร
ขอบใจที่ช่วยกู
เออ
อ่า
อ๋อ
อ๋อกูเห็นแล้วค่อยๆบอกบอก
กลับตำหนักไปเถอะไหมคะพระองค์ท่าน
เฮ้ยพระองค์ท่านกลับพระตำหนักดีกว่าไหมพระเจ้าค่ะ
เฮ้ยไม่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 วันนี้กูออกขอออกกำลังกายก่อนทีนึง
ยังไม่ ยังไม่ส่งพระเพนผ่านเดี๋ยวเลย
เพราะกูจะจัด
พี่นายเอากลับไปสิ
เขาไม่ยอมขาดไปหนู
นี่ จะเข้าหอแล้วยังจะมาเต้นหรอเอายังไง
เขาชอบเขาชอบปล่อยเขาเฮ้ย
โอ้โหแม่
พี่ปิ้นไข่ครับ
ไข่ปีน
อ้าว ขอเพลงมันๆให้ เล่นหน่อยครับ
เรื่องมากว่ะ เดี๋ยวก็ของฉันมีนักร้องมาด้วยน้องจ๊ะอาสยามเดินทางมาถึงแล้วจ๊ะร้องไหมลูก
แค่ก็ของแค่คนร้องไห้ งมาว่าจะกันมันฉันทิ้งไป หัวใจไม่ถึงจะน้ำลายเท่านามันแห้งพอมันแห้งไปจะนอนร้องไห้ พอมันมันเงินยันทิ้งไป หนึ่งใจแต่เสียไป
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
คอคอมันแห้งพอคอมันแห้งยิ่งเป็นย้อนเงาไห้
เดี๋ยวก่อน คอแตกแล้วมั้งไอ้เหี้ย ตะโกนตะบี้ตะบันเจ้าเขา
เอ้ยมึงเอาไอ้นักร้องนี่ไปฆ่าดีกว่าไหม
อีโน่ มานี่ต้องหนูแล้วลูกอยู่นี่ลุกขึ้นมา อย่าที่
เอา เอาที่เสียงแบบแบบเสด็จเลยดิ
หมากหมดเนี่ย ฮะ หมาก
เออ
หมากหมดนี่ไม่มีแรงเล่นเลยเนี่ย ร้องเพลงหน่อยได้ไหมร้องเพลงหน่อยใครปิ้นขึ้นเพลงให้เขาหน่อย
ฮะ
เพลงเมื่อกี้ให้เขาร้องจากอาสยาม เต็มที่พวกท่าน น้องจ๊ะเดินทางมาถึงแล้วไป
หนูไม่รู้เป็นอะไร มันมีมาปั้นก็ไม่หา
มองมองมองไปเร็วเร็วมองเร็วเร็วเร็ว
ย มันมีมา
คนละเพลงคนละเพลงที่
ก็บอกจ้า
อี มันคันหู มัน
พี่อย่ากวนหนูดิหนูง่วง
อีอะเหมือนกูไปกวนใจมึงอ่ะ ก็เดี๋ยวก็เลิกมึงก็ได้นอนแล้วเนี่ย
อบตโทรตามแล้วเนี่ย
เออเดี๋ยวกูเลิก
อะไร
อย่า
อะไร
ร้องเพลงให้พี่หน่อย
เฮ้ย
ร้องเพลงพี่หน่อย
ร้องอะไรอ่ะ
เพลงเมื่อกี้แหละร้องและเต้นให้พระองค์ท่านด้วยพระองค์ท่านจะได้ เห็นภาพจะได้กลับไป
หนูร้องไม่เป็น
คอมันแห้งอ่ะ
โอ้โหจะได้เหรอ
เอาหน่อยหน่อยใครพินมา ร้องให้พระองค์ท่านเต้นหน่อย
หนูร้องไม่ได้
นิดเดียวนิดเดียวพระองค์ท่านเต้นแล้ว ได้ยินเสียงจะได้กลับไป ไป
ก็คอมันแห้งก็คอมันแห้งก็เอาแต่นอนร้องไห้ร้องมาทุกวันตั้งแต่ตอนเขาทิ้งไป เสียใจได้แต่กินน้ำตา ก็คอมันแห้งก็คอมันแห้งก็เอาแต่นอนเศร้าใจ
เออ เต็มที่เลยเต็มที่
ทุกวัน ทิ้งไป
เออ
เสียใจ
เออ
ได้แต่ซึมน้ำตา
เต็มที่เลย งานนี้มีฮาเลมเว้ย
แห้งก็คอมัน
ฮาเลมเลย เหมาเลยรอบนี้เหมาฮาเลม อ้าวไอ้เหี้ยทะลุกระจกไอ้แยกย้ายแยกย้ายแล้ว
และแล้วความก็แตกครับ
โดนจับได้แล้ว แล้วแล้ว
อิสราเอลจับได้ว่าเป็นปลอมกัน
หลอกกูอีกแล้วแล้ว
เวลาการแสดงเราหมดลงพอดีครับ